ช่างกำลังทาปูนกาวใส่กระเบื้องจ้ะพี่น้อง ช่างทาแล้วเราก็สิได้ขึ้นไปยกซอยช่างจ้ะ ตอนนี้ช่างกำลังทาอยู่ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องใหญ่พี่น้องเอ้ย เมตร 20 คูณ 60 ขออนุญาตไปยกกระเบื้องก่อนพี่น้อง
มามามาเร็วๆโยนแล้ว อุ้ย ร้อนเฮ็ดขึ้นเลยแม่
กระเบื้องแตก ยกออกสิคะ
ผมไปฟังพี่ เอาจะดึงแห้งหลายใส่เขาสิครับ
เป็นจบไปจบมาแล้ว
โอ้จับ
จบมาละไปแล้ว
น้ำมันสิถึงที่ไหนเอามาถามเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับไปก่อน
จับไปอยู่จับไปอยู่
เอา
นี่เด้อ
เอาผมต้องดึงมาแทนเขาจะดอกเอาขึ้นก่อน
บ่เอามาเอาคนนี้
จะหลอนแห้งใส่เขาสิขาด โอ้ย เต็มเบิด
ไม่ได้เอาคุณเอาไปอีก
ลงไปเลย
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนกับที่ได้เปลี่ยนหรือเราตัว นั่งมาต้นก็ได้ค้อนนะ คือง่ายก่อน
เอาน้ำ เอาค้อน
เอาเพิ่งค้อนอย่าเพิ่งเดียว
จะ
ค้อน